โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม RoV นะครับ วันนี้ก็ เล่นชิวๆเนาะ ก็ทำเล่นๆนะครับว่ามีคนดูไหม ถ้ามีคนดูก็จะ ทำต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาในเกมเรียบร้อยแล้ว แน่นอนเราก็ต้อง ไปเลนกลางนะ โอ เคฟาร์มในตานี้ก็จะเป็นวอลขาด แล้ว ฉันจะเล่นอะไร โอ้โห บักด้วย ตอนนี้ก็มาอัดตอนน่ะ ตายคนแรกเลย คนน้องคน เรียบร้อย โอเค ก็แน่นอนเราก็อุ๊ย ซีเรียสอยู่นิดนึง <laughs> ว่าจะพูดว่าไม่ซีเรียสเลยเมื่อกี้ แน่แน่ แพ้แหละ ดูทรงแล้ว นี่ดูทรงแล้วเนี่ย ดูทรงแล้วนี่ มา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  นั่นแหละ เรียบร้อย เป็นไงล่ะเธอ
สวัสดีครับ
เนี่ย อุ๊ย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  โอ้โห ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าเลย แล้วสงสัยต้อง รอเลทเกมอย่างเดียวแหละครับ สักที ลุงขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ไม่โดน มาสิ มาสิ มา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  โอ้โห ไม่ รอเข้าไปไม่ได้ เรียบร้อย มาสิลุง โดนเราขาดเข้าไปเรียบร้อย เราเป็น ก็คือเราเป็นซับ อุ๊ย เราเป็น offlane ที่ โอ้โห โอ้โห ที่บางมาก อุ๊ย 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 มันจะสู้ได้นะ มันจะสู้ได้ แต่ก็สู้ไม่ได้ งง โอเค เลนกลางมีการบวกกัน นะครับ ป้าบเข้าไป โอ้โห มาจ้ามาแล้ว มาจ้ามาแล้ว อุ๊ย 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 ลุมมาแล้ว ลุมมาแล้ว มาเข้าไปแล้วครับ มา โอ้โห เรียบร้อย มาเก็บหมดเลย โอ้โห triple kill 11 kill ละ โอ้โห quad kill ด้วย ตอนนี้น่าจะจบไวอยู่นะครับ เกมนำมาก อะ อ๋อ ฝั่งนั้นยอมแพ้ครับ โอ้ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเล่น เล่นแบบ ลองดูก่อนนะครับว่าจะมีคนดูไหม เหมือนลองคลิปนะครับ ลองดูก่อนว่าจะมีคนดูไหม ถ้ามีคนดูก็จะทำอีกนะครับ เป็นคลิปหน้า นะครับ โอเค ถ้ามีอะไรที่อยากให้แก้ไขก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็จะแก้ไขให้เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ